คูณ7ไปแล้วครับตอนนี้ เอามาเด้ คูณ8ไปครับโอ้โห 21,000ครับรู้เรื่องครับ คูณ10ไปแล้วครับ โอ้โหชัดเจนครับชัดเจนครับ 25,960 ครับ คูณ11ไปครับ กราบสวัสดีพ่อพี่น้องชาวสล็อตชาว PG สล็อตกันด้วยนะครับวันนี้เฮียเมากลับมาแล้วนะครับ มากับเกม Wild Bandito นะครับคาวบอยปืนโหดนะครับของเฮียเมานะครับ ไปดูครับวันนี้เป็นไงครับวันนี้มีทุน150ครับ ขอวัดใจให้เริ่มการข้อก่อนครับไป เอา10มากีตาร์เพียบครับ โอ้ Y 12ดีครับ วายไปอยู่ไกลเกินนะครับแถว4ต้อง2เม็ดนะครับไปทำไมนะ137เข้ามาก่อนครับอย่างดีครับได้อะไรติดไม้ติดมือบ้าง ขยับเป็นไม้ละ10 บาทครับแล้วไปต่อ10มา นี่วายตรงกลางอย่างนี้สิครับดีครับ วายแบบนี้ครับที่ใครๆก็ชอบครับ213ครับเข้ากระเป๋ามาอีกครับ เปิดตัวดีจริงๆครับ มา30บ้างเด้งไหม สวย อุ้ยดีครับโอ้โห ของกำลังขึ้นครับ wild bandito ครับช็อตนี้ครับ มาอีกแล้วครับ2,296ครับ วันนี้ส่งดีจริงๆครับคาร์บอยครับ ใครที่ไม่เคยเล่นนะครับ Wild Bandito ลองไปเล่นกันดูนะครับมันจะคูณไปเรื่อยๆนะครับ มันจะคูณไปเรื่อยๆนะครับเหมือนสาวถ้ำเลยนะครับเพิ่มคูณไปเรื่อยๆนะครับ ตาม combo นะครับโคตรมันนะครับบอกเลยนะครับ เป็นเกมหนึ่งที่แตกหนัก มากๆอีกเกมหนึ่งนะครับที่คนไม่ค่อยเล่นกันนะครับแต่เฮียชอบนะครับ 3,529 ครับเข้ามาแล้ว ต่อแล้วกัน สวย นี่ โอ้โหน้องไก่ชุดนี้ครับ เคมาครับนี่ วายแบบนี้ เป็นไงครับผม ใครว่าไม่หนักมาดูครับ ดูกันครับคูณ7ไปครับ 8,295 ครับ ไปดูต่อครับ เอาเข้าฟรีครับ ไปดูครับเข้าฟรีไม้200ครับเอาเรื่องแล้วครับแบบนี้ครับมีเรื่องแล้ว ไม้แรกแฮลไปครับ2แฮลครับ3แฮลครับ แฮลบ่อยจังลูกพี่ นึกว่าจะได้ฟรีในฟรีครับ เอาเริ่มไม่แฮลแล้วครับเริ่มไม่แฮลแล้วครับ นี่เอาดิ คูณ5ไปก่อนครับ เวลาเข้าฟรีนี่คูณจะสะสมไปเรื่อยนะครับ คูณจะไม่หายนะครับ คูณ7ไปแล้วครับตอนนี้ เอามาดิ คูณ8ไปครับโอ้โห21,000ครับรู้เรื่องครับ คูณ10ไปแล้วครับ โอ้โหชัดเจนครับชัดเจนครับ 25,960 ครับ คูณ11ไปครับ ต่อครับ โอ้โหสวยครับได้เล่น10ด้วย Y 2ชุดตรงนี้ไม่เหลือ เข้ามาเพิ่มครับผม 11,540 ครับ เผลอไม่ได้จริงๆครับเผลอไม่ได้จริงๆครับสำหรับ Wild Bandito ครับ เผลอเป็นเข้าครับผม โอ้โห เอาละครับมาดูได้มา 39,000 ครับมาดูรางวัลรวมครับ ชนะมาทั้งหมดนะครับ 53,430 นะครับโอ้โหเยอะมากๆครับ ก็เป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับใครที่ชอบเกม Wild Bandito นะครับหรือไม่เคยเล่นนะครับเกมนี้ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับแจกดีมากนะครับคูณหนักมากนะครับ แล้วก็ใครชอบคลิปนี้นะเหมือนเดิมครับอย่าลืมไปคอมเมนต์โดนใจครับคอมเมนต์โดนใจให้เมาเฮียมีรางวัลให้ครับผม แล้วก็ขอฝากนะครับช่องเฮียปุ๊สาธุ99ไว้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดนะครับกิจกรรมมันๆนะครับ เทคนิคการเล่นสล็อตนะครับค่าย PG นะครับจากเฮียเมานะครับก็ลองไปเล่นกันดูนะครับวันนี้นะครับเฮียและ Wild Bandito นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนเอาเงินไปใช้ก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ